ก็จะเป็นอาหารตามสั่งเนาะที่คล้ายๆประเทศไทยเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเอาไปขายอยู่ลาวอะค่ะ มันก็จะแพงขึ้นแล้วก็จะมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะแพงกว่าอยู่ลาวก็จะแพงกว่าอยู่ไทยเนาะค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เพิ่นนำไปใช้อะพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับมีอีกแล้วเนาะค่ะ มีช่วงนี้มีก็บ่ได้เอาคลิปลงบ่อยๆเนาะค่ะ มีก็ว่างๆมีก็จะมาอัดคลิปลงเนาะค่ะ มีมื้อนี้มีสิมาเล่าเนาะค่ะ เอาแบบเล่าดีกว่าเนาะ มีเห็นมีไปเล่นโซเชียลเนาะ เล่นโซเชียลแล้วก็มีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าคนไทยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้คอมเมนต์ไปว่าเป็นหยังอาหารลาวคือแพงแท้พี่น้องซั้น ก่อนอื่นมีก็อยากถามอยากรู้คือกันเนาะค่ะ แล้วมีก็ได้ไปสอบถามแม่ค้าที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ มีถามเพิ่นว่าว่าเป็นหยังกับข้าวคือแพงแท้ กับข้าวแพงนี่บ่แม่นว่าแม่ค้าคนลาวจะเลือกขายเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะขายราคานั้น คนลาวก็ได้กินราคานั้น คนไทยก็ได้กินราคานั้นเนาะค่ะ ก็จะเป็นในแหล่งที่มีคนพลุกพล่าน มีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนาะค่ะ เพิ่นก็จะขายแบบว่าราคาแพง แล้วก็เป็นอาหารที่ว่าราคาแพงนี่เป็นอิหยัง ก็จะเป็นอาหารตามสั่งเนาะที่คล้ายๆประเทศไทยเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเอาไปขายอยู่ลาวอะค่ะ มันก็จะแพงขึ้น แล้วก็จะมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะแพงกว่าอยู่ไทยเนาะค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เพิ่นนำไปใช้อะพี่น้อง มันจะเป็นของนำเข้าจากประเทศไทยเด้พี่น้อง อย่างเช่นมียกตัวอย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็ถ้าเป็นประเทศไทยเพิ่นก็จะเริ่มต้นกับข้าวอาหารตามสั่งเนาะ ก็จะเป็นเริ่มต้นที่สามสิบบาท ขึ้นไปไม่เกินห้าสิบหรือหกสิบบาทก็ได้กินเนาะค่ะ แต่ฝั่งลาวนี่เริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทขึ้นไปนะคะ ถึงร้อย ร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาหารแต่ละท้องที่สถานที่ขายแต่ละสถานที่บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบชุมชนก็จะราคาก็จะเบาลงกว่านั้น เบาลงกว่าหั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าในชุมชนถ้าขายแพงก็บ่มีคนซื้อเนาะ เพิ่นก็จะขายแบบว่าให้ชาวบ้านกินก็ราคาหนึ่ง ก็ราคาจะต่ำลงก็สี่สิบ แต่ว่าก็ได้ปริมาณกับข้าวน้อยลงเนาะค่ะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มีสิมายกตัวอย่างว่าเป็นหยังคือแพงแท้ ก็เหมือนที่ประเทศไทยก็คือกันเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอาหารจะแพงเนาะอย่างเช่นภูเขาค้ออิหยังนี่ ภูทับเบิกเนาะพี่น้องเขาค้ออิหยังที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอาหารจะแพงนั่นประเทศไทยหรือลาวก็คือกันคล้ายๆคือกันแต่ว่าส่วนที่ลาวมันก็จะแพง เยอะกว่าก็คือ เป็นอาหารที่แบบคนไทยรวมแล้วก็คือแบบนักท่องเที่ยวไทย ที่เพิ่นสั่งกินเป็น กะเพราผัดกะเพราอาหารตามสั่งเนาะมียกตัวอย่างว่าเป็นกะเพราอาหาร ทะเลอิหยังนี่ แน่นอนว่าต้องแพงเพราะว่าแพงเพราะหยังพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นนำเข้าวัตถุดิบต่างๆ แทบจะบ่มีเลยว่าของในลาวเป็นอิหยังมีหยังแหน่อย่างเช่นผัดกะเพราเนาะพี่น้อง มียกตัวอย่างเช่นผัดกะเพรานี่ กะเพราหมูกะเพราเนื้อนี่ ไก่ก็นำเข้า หมูก็แทบบางร้านก็มีนำเข้า ถ้าบ่นำเข้าหมูอยู่ลาวก็แพงอยู่แล้วพี่น้องราคาปกติก็ ร้อยกว่าบาทสองถึงสองร้อยต่อกิโล เกือบจะสองร้อยเลยพี่น้องถ้าเนื้อก็สองร้อยขึ้นไป สามร้อย เนื้อ ถ้าอย่างเช่นผัดกะเพราไก่ ไข่ดาว ในนั้นมีไข่ดาวมีไก่มีกะเพรามีพริก แล้วก็เครื่องปรุงรส มีจะบอกว่า ในนั้นน่ะเป็นของนำเข้าทั้งหมดพี่น้องเป็นวัตถุดิบที่นำนำเข้าทั้งหมดเลย ไข่ก็นำเข้าไก่ก็นำเข้า กะเพรานี่ก็ ส่วนหลายก็จะเป็นนำเข้า ถั่ว ก็จะมีบ้างในของลาว เนาะค่ะ ข้าวถ้าไปใช้ขายนะเฉพาะขายก็จะเป็นข้าวนำเข้าเด้อค่ะข้าวลาวนี่บ่ค่อยมี มีแต่ว่าคนก็ยังว่าแหละเนาะพี่น้อง ข้าวที่ลาวเพิ่นจะเน้นข้าวเหนียวเนาะถ้าเป็นข้าวเหนียวก็จะถูกหน่อย ถ้าเป็นเนื้อเอาพูดรวมๆแล้วก็คือแบบอาหารสำเร็จรูปอะ แพง แพงคนลาวอย่างเช่นมี่เองมี่ก็ยังบอกว่า แพง ถ้าเป็นอาหารทะเลยิ่งยิ่งยิ่งแพงกว่าอย่างเช่นผัดกะเพราเนาะพี่น้องผัดกะเพรา ทะเลกับ ไก่นี่ทะเลก็ต้องแพงอยู่แล้วขนาดประเทศไทยก็ยังแพงเนาะขนาดว่าบ่แม่นปลาหมึกนำเข้าเนาะ ประเทศไทยมีปลาหมึกที่ในประเทศอยู่แล้ว ถ้า ยังยังสี่สิบบาทขึ้นไปแล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าไปขายที่ลาวก็จะแพงเพราะว่าที่ลาวก็รับปลาหมึกนำเข้า อาหารทะลงทะเลนี่ก็จะนำเข้าทั้งเข้ามาทั้งเวียดนามทั้งไทย เพราะว่าลาวบ่มีอาหารทะเลเนาะ ก็จะเป็นนำเข้าแล้วที่นี่เพิ่นถามว่า ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างแพงจั่งซี้แล้วคนลาวสิซื้อกินหรือว่าสิอยู่จั่งใดสิกินหยังบัดนี้ มีก็จะมาอธิบายในในมุมนี้เนาะค่ะ อันแพงจริงๆค่ะก็คือแบบชูรสอะไรเนี่ยรสดีเครื่องปรุงอะไรเนี่ยเป็นของไทยเนาะก็ต้องซื้อในราคาที่แบบไล่เลี่ยจากไทยเนาะค่ะถ้าสมมติว่าที่ไทยขายราคานี้ ยี่สิบสองบาทเนาะที่นู่นก็จะยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรประมาณนี้เด้อพี่น้อง มันก็จะแพงเพราะว่าเขาก็จะบวกค่าภาษีนำเข้าแม่ค้าคนกลางไปถึงแม่มือแม่ค้าอีกหลายๆทอดเขาก็ต้องบวกกำไรเนาะพี่น้อง ก็เลย แพงแล้วประชาชนกินอะไรก็คือส่วนมากคนลาวนี่สิบ่ค่อยซื้อกับข้าวที่แบบสำเร็จรูปกินเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะซื้อเฉพาะวัตถุดิบแล้วก็มาทำมาทำกินเองมันก็จะถูกหน่อยพี่น้องก็จะซื้อซื้อในสิ่งที่ในสิ่งที่เราอยากกินอย่างเช่นมีครอบครัวมีอยากกินปลาหมึกนี่ก็จะซื้อแต่ปลาหมึกกับของที่มาเฮ็ดอยู่บ้านมันก็แพงอยู่แล้วพี่น้องก็แพงคือกันแต่ว่าส่วนมากประชาชนเขาจะทำแบบประชาชนคนที่บ่ค่อยมีตังเนาะอย่างเช่นครอบครัวมีก็บ่ค่อยได้ซื้อกินพี่น้องก็จะเป็นแบบหากินหาตามหาตามธรรมชาติเนาะแบบว่ากินหอยกินกุ้งแม่น้ำเล็กๆน้อยๆกินปูกินปลาไปเนาะแต่ก็ไม่ได้กินเต็มที่แบบเมืองไทยนะว่าอยากกินหยังไปซื้อซื้อซื้ออยู่ตลาดก็มีอะไรก็กินกันกินกันอย่างเดียวก็กินกันทั้งครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้ทำอย่างเดียวก็นั่นแหละค่ะพี่น้องแบบประชาชนคนลาวก็จะเป็นแบบลักษณะแบบว่าซื้อซื้อกินก็บ่ค่อยซื้อก็ก็หาเองทำอะไรก็แบบอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารภาคใต้นี่ภาคใต้ของเราก็จะส่วนมากก็จะซื้อเนาะพี่น้องแต่ถ้าเป็นแถวสะหวันนะเขตอหย่างนี้เพิ่นก็จะหากินเองแบบอาหารพื้นบ้านเนาะค่ะก็จะถูกแน่พี่น้องอาหารพื้นบ้านมีหยังมีกบมีเขียดมีหอยกุ้งปูปลานี่ก็ผักหญ้าอหย่างนี้ถูกเด้พี่น้องก็จะถูกเนาะค่ะอย่างเช่นกบเขียดเนี่ยถูกผักเพราะว่ามันส่งออกไม่ได้เนาะเป็นผักนี่ผักนี่แทบจะปลูกแทบจะปลูกกันทุกครอบครัวเรือนเนาะผักผักที่แบบต้นหอมผักชีอะไรนี่คนลาวก็ส่วนมากก็จะปลูกกันพี่น้องก็จะบ่ค่อยได้ซื้ออันนี้แต่ถ้าถ้าจะซื้อก็จะซื้อแต่เนื้อไก่เนื้อหมู ไก่นี่ก็แทบจะบ่ค่อยซื้อเนาะเลี้ยงเลี้ยงกินเอง แล้วก็ซื้อเฉพาะเนื้อหมูเนื้อวัว อย่างเช่นครอบครัวมีนี่แทบจะบ่ได้กินเนื้อเลยพี่น้องบ่มีเงินซื้อ เงินบ่พอซื้อดอกถึงตอนถึงเนื้อหมูนี่บ่ค่อยได้กินนานๆได้กินที ถ้ามีเงินค่อยซื้อกินอิหยังประมาณนั้นแหละพี่น้องถ้าเป็นไก่หรือหยังนี่ก็เลี้ยงกินเองเนาะ ถ้าไปขายเออมีลืมลืมบอกอีกพี่น้องที่ว่าแพงอีหลีอยู่ลาวเนาะก็คือแบบ ก๋วยเตี๋ยวเฝออะเฝอลาวนะแพงมีก็ยังบอกว่าแพงมีเคยไปเวียงจันทน์เนาะ มีเคยไปแล้วก็ ราคาตอนนั้นเนาะมีไปทำพาสปอร์ต เอ็ม โอ ยู เนี่ย ราคาตอนนั้นสิบแปดพันกีบเนาะก็ตกที่ประมาณ แปดสิบบาท แปดสิบบาทขึ้นไปเนาะพี่น้อง ก็แพงรู้สึกว่าแพงอันนี้ ที่มันแพงเพราะอะไรก็มีบอกนั่นแหละเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นของนำเข้าเนาะค่ะ ที่เขาใส่เป็นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เขาเอาเอาไก่บ้านเด้อพี่น้อง ทางเพิ่นเอาไก่บ้านเฮ็ดอีหลีเด้อค่ะ มันก็เลยแพงแต่ว่ามันก็ได้หลายเนาะ ได้หลายกว่า ทางนี้ทางนี้จะถูกอยู่สามสิบห้าบาทเนาะ แต่ว่าถูกอยู่ก็ เพิ่นก็บ่ค่อยหลายปานใดแต่ทางนู้นน่ะ แพงก็ได้เยอะอันนี้มีก็ เห็นใจเนาะเห็นใจทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งแม่ค้าเนาะค่ะเพราะว่าแม่ค้าเขาก็รับ เครื่องวัตถุดิบอะ มาอีกทอดหลายๆทอดเนาะทั้งเพิ่นบวกภาษีบวกกำลงกำไรนิดๆหน่อยๆเนาะ เพิ่นก็กำไรบ่หลายดอกที่มันแพงสรุปก็คือ ที่อาหารลาวแพง ในประเทศลาว เป็นเพราะว่าเป็นวัตถุดิบ ต่างๆอ่ะ เป็นของนำเข้าจากไทย เพราะเป็น เครื่องปรุงรสอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นของนำเข้าจากไทยเด้อพี่น้องก็เหมือนคนไทยเอาของเอาวัตถุดิบจากต่างประเทศเนาะจากนอกเข้ามาแล้วไปปรุงมันก็ต้องแพงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อันมีก็ เข้าใจเลยว่าที่มันแพงเพราะเป็นอาหารนำเข้าเนาะ ก็เลยประมาณนั้นแหละพี่น้องกับผู้ใดคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์มาบอกมีได้เด้อค่ะคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์อยากให้มีอยากถามอิหยังเรื่องใด ที่มีตอบได้มีก็จะเอามาแชร์มาตอบมาเล่าสู่ พี พี เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากรู้เนาะค่ะ ที่เพิ่น อยากถามอิหยังอยากรู้อิหยังเดี๋ยวมีก็จะมาตอบ พี่ๆอันไหนมีตอบได้มีก็จะมาตอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊งๆให้มีนำเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามเด้อไผเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันมาคุยเล่นกันเนาะพี่น้อง ก็ ขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี เด้อค่ะที่ติดตามมีที่เบิ่งคลิปจนจบก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี หรือเพื่อนๆเนาะค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะสบายดี